เฮ้ยมาแล้วกูจะได้แชมป์โลกแล้วเว้ยเย่มาแล้วแชมป์โลกมาถึงกูแล้วเอาขึ้น super jump กันไปอ้าวตกได้ไงเอาไม่เป็นไรขึ้นไปต่อเลยเอาไปเลยไปเอาแหก เฮ้ยมาแล้ว low jump กันไปเลยโอเคมาแล้วโหลพี่เคเฮ้ยพี่เคชนทำไมพี่เคอย่าชนสิพี่เคอย่าชนสิเอ้ยอย่าชนอย่าชนไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เล่นด้วยแล้วงอนเช็ค หนูเจ็บนะ กูบ้าไก่ใส่มันกูเทพเอาให้เจอเสือแล้วเอาไงดีเอาอ๋อพี่อาร์เขาสอนมาว่าต้องพิมพ์คำว่าไก่เค้กข้าวโอเคเอคอกอเค้กคอเอาพิมพ์ผิดเอาขออาวอข้าวเอาเค้กข้าวเฮ้ยมาแล้วที่หนึ่งอ่ะได้ไงสุดยอดไปเลยเอาขึ้นมาเลยเอา super jump มาสุดยอดไปเลยโอเคฉันมาที่หนึ่งแล้วชนะแน่คราวนี้โอ้โหแม่เบอร์พ่อมึงโอ้โหใครมึงปาไก่หมอยหาเอ้ยแม่ หุย fail เลยได้ไงแบบนี้ไม่เป็นไรเอาขึ้นไปต่อเลยเฮ้ยแม่งคนละใครพวกปลาไก่เลยแม่งดักทำไมไว้สัตว์โอ้โหกูกุนตีชิบหายได้อะไปกันต่อเลยเอาแหก เฮ้ยมาเบอร์เอาลงไปแล้วเอาแฟบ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 แหก เอาพุ่งไปเลยเอาไปเก็บเกรดที่ทางอ้อยไปเอาเกรดเต็มแล้วโอเคไปเลยไปเฮ้ยเกรดเต็มแล้วมึงอย่าดิอย่าเกรดเต็มแล้วโอ้โอ้โอ้อาฉันจะบักไปไอ้ตรงนั้นไม่เป็นไรว่ายน้ำต่อไปเลยว่ายไปว่าย ไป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  เอาไงต่อดีโอเคเอาแฟบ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  พุ่งเอาวันนี้กูใจดีเว้ยกูรอพวกมึงเอามาเลยมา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 แหก เฮ้ยมาเบอร์ super jump มาเอาพุ่งลงไปเลยโอเคมาแล้วอ้าวเฮ้ยไปเอา ที่ไหนวะวันนี้เราจะมาสอนการแฟบกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับดูดีๆนะครับนี่คือการแฟบขั้นสุดยอดนะครับเอาดูครับดูครับ แตกแล้วเฮ้ยนั่นคุณชายอาร์มนี่เฮ้ยพี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มครับพี่อาร์มพี่อาร์มครับขอลายเซ็นหน่อยครับพี่อาร์มพี่อาร์มขอลายเซ็นหน่อยพี่อาร์มอย่าเพิ่งไปดิพี่อาร์มพี่อาร์มครับขอลายเซ็นหน่อยพี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มเฮ้ยอยู่ดีๆก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาแผงกูแผงกูเกเซมันเกเซมันแผงกูแผงกูเอาเกเลยเอาชิบหายเลยอันนี้ไม่เต็มเอาแหก แหก แหกแหกแหก การเล่นที่ดีนะครับมันต้องทำการ bug นะครับเอากด bug ไปเลยนะครับกด bug ไปเลยเอา bug bug อ่ะ bug เลยครับเอาเก็บให้เต็มนะครับเก็บให้เต็มนะครับเก็บให้เต็มนะครับเก็บแหก แหก แหก แหกปลาไก่อัดมันครับเอาเกเลยครับเกกูเกได้แล้วกูไปแล้วบ๊ายบายสยองลาลาก่อนบ๊ายบายเย่ขึ้นตัวไปเอาพ่อมึงเอาแหกดูจากการเขย่ามือและเขย่าหัวนะครับผมว่าคนนี้ต้องเป็นชาวล็อกแน่นอนครับชาวล็อกแน่นอนครับแหกเฮ้ยพึ่งตบกูทำไมอ่ะพึ่งเอ๋ยน่ารักจังเลยอ่ะขึ้น super jump กันไปเลยจ้ะท่านผู้ชมโอเคมากันแล้วเอา โอ้โหเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยพอดีมันเมื่อยขอยืนพักหน่อยได้ไหมอ่ะมาพักอะไรตรงนี้ running เด็กเอาขึ้น super jump กันไปเลยอ่ะเอ้าทำไมมารอเราวะอ่ะช่างแม่งรอก็ดีอยู่แล้วเอาไปเลยไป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 แหก เฮ้ยตกเลยได้ไงทำแบบนี้ได้ไงโอ้โหเพื่อนกันไม่ได้ทำแบบนี้เลยเอาขึ้นต่อไปเลยอ่ะโอ้โหแม่งวางแผนนิสัยไม่ดีเลยพวกนี้เนี่ยเอาขึ้นไปเลยอ่ะแหกโอ้ยตกเลยอ่ะโอ้ยตก ตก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 สูงนี่แม่งอ้าวโอ้โหช่างแม่งขึ้น super jump กันไปเลยอ่ะเอา running dash ไปเลยเอาขึ้นไปเลยเฮ้ยพอแล้วตานี้คงไม่มีอะไรมาแล้วนะโคตรเหนื่อยเลยแม่งวางกับดักอะไรนักหนาก็ไม่รู้แม่งโคตรรำคาญเลยเฮ้ยแป๊บเสียงอะไรวะเอออะไรวะ แหกโอ้ยพ่อมึง